ซึ่งกระตุ้นตอนซึกขันและสังซีมีไซซึกขันกอนหนึ่งซื้อห้องว่าไซาสันตามันไซอ่ำไข่เป็นซึกขนันหับใส่ในวังหอเย่าแลสังไลลักไปเข้าเถินกว่าแปดมือพองมันไซไปกว่าไปมาอยู่ในเถินนั่นมันไล่โบทบหันสังซีโตัหนึ่งนอนเสห้อ,องค้างอยู่ มือมันซ้ายตีซาหันนั่นมันตกใส่แห้งหนาสั่งแนดแลนไปเอาตหลอดอยู่ยาวกุวยหนามันซ้ายไหวหลังตุยกว่าขึ้นอําหันสั่งซีโตนั่นลำม,มาซ้อมหลังมันแหล่มันซ้ายสั่งไปกว่าจู้สั่งซีโตนั่นเสเพอกว่าตุ้ยซ้ำๆสั่งซียุกขาหนามันออกมาเหนี่ยแหลไล่ไหันขามันไกลแหลมีเลือดซึมออกมา เผื่อมันสายพังตยหลีหลีไหลหันมีน้ำปัดใหญ่ซกผ่าตินมั่นไวอยู่แลมันสายสั่งสันน้ำตีผ่าตินสั่งสีออกเสเอาผ้าปกปันห้อยเซีบสั่งสีโตนั่นอยู่ยาวอยู่อําพึงสังสั่งส,งสีโตนั่นกอลุกขึ้นมาไลเย,ย้าแหล่เอาลิ้นมันเดมือมันสายเหมือนหนังเป็นมาอ่อนโตหนึ่งอยู่เยาว วายเซนั่นสั่งซีสั่งอ่อนมันไซกว่าอยู่ในธรรมอันมันอยู่เซ้านั่นเซหาเนิ่มมาปันมันไซจีกินเล่งต้องกว่ากูวันอยู่ยาวกุยหน่าวายเซนั่นอําหึงสังมันไซแลสั่งซีไลลยาซุ้มซึกหนันในวังหอคามางยอบเซเอาขาเมื่อในวังหอแหล่เจ้าบุญใหญ่คุณหอคาปันต่ำตั้งพิษซึกหันเก่าลักออกไป สั่งให้เอามันสายกว่าปล่อยให้สั่งซีโตนั่นกินแปดในอยู่ยาวเสามุนใหญ่คนหอคําแลก้วนวานก้นเมืองมันเศสาซุกหิ้มผังว่างเสไปด้วยมือสั่งซีกินมันสายอยู่ซึกขานเขาเอาโตมันสายมาปล่อยไว้ในวังกว่างใหญ่ลงนั่นแหลซึกขานเขาก็กาวผุยปันพักดูขอกสั่งซีแล สังส่งซีโตนั่นก่อแดนมาในวังกว้างใหญ่นั่นเสะไหวานายักตวัวก้นอยู่หิมห้อมนั่นเสส่งเสียงสู้เยื่มันอยู่กุว้วยหนาเผื่อมันไปมาซ้ำไซซ์ึกหันเก่านั่นเยา้ามันยังตึกตองอวยก่อเก่าผู้อันญำม,มีกุ้งมุนต่อวันไลยอยู่มันสั่งกว่าทูกว่าเล้มือมันซ้ายเมือหนังมาโตหนึ่งอยู่ยาว มือพ้องเสามุนใหญ่คุณหอคำไล่หันหนังนั้นมันเสาถังเปิงหนาแหล่สั่งห้องมันสายมาสู่มันเสาเสถามต้วลองตั้งมันอยู่สายซึกหันเก่าก้อนนันก่อสั่งไล่ไครเนลองสั่งสีเงาต่อไปให้เสามุนใหญ่คุณหอคำถอมอยู่เยา้า วายเสเศร้ามุนใหญ่คุณหอคำ้ำไ่ถ่อมรองตั้งมันกูลองเยา้าไซซึกหันเก่านั่นก่อแง่ปล่อยวางคล้องปันตั้งพิษเสปล่อยให้มันไซกายอยู่หลอดแล้วเหมือนหนังก้นโยโย่อยู่ยาวต,ต้อนตาสังซีโตนั่นก่อเข้าปล่อยปันให้มันเข้าเทินกว่าซ้อมสินตั้งมันอยู่ยาว ออค่ะเซิงป้อเท่าคัดได้กอมีเส่งหนังไหนก้อยคาอยู่ดินในเซค้าวยินสมขอบใส่ถึงผู้เขามาถอมปันแห้งกูก็อยู่ค่าอแค้นต่ออย่าไปลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ปันข้องยูทู e คเ้าให้คเ้าลไลมีแห้งใส1สิเพชรเงาต้องกาดแหงเสกรมใหม่สุงกูก็่า